คุณหมอครับเป็นเมนส์ครั้งแรกนะครับสำหรับเด็กๆนะครับต้องดูแลตัวเองยังไงครับ
อันที่ 1ก็คือให้รับรู้ว่าเป็นการเปลี่ยนก้าวข้ามจากวัยเด็กไปสู่วัยเจริญพันธุ์ครับ ไม่ได้เป็นเรื่องผิดปกติอะไร แล้วก็จะมี การหลั่งฮอร์โมนหลายอย่าง และสุดท้ายจะทำให้มีการ สร้างประจำเดือนออกมา คราวนี้วิธีดูแลตัวเองก็คือมี 3 ข้อดังนี้นะครับ อันที่ 1 คือดูแลเรื่องความสะอาด ใส่ผ้าอนามัย เปลี่ยนผ้าอนามัยทุกครั้ง เมื่อเข้าห้องน้ำหรือ ประจำเดือนเต็มผ้าอนามัยแล้ว เพื่อลดการหมักหมมอับชื้นและอาจจะเป็นผื่น ได้ อันที่ 2 ก็คือ ให้รู้ว่าประจำเดือนในช่วงแรกๆจะยังมาไม่สม่ำเสมอ อาจจะไม่มา 1-2 เดือนก็ได้ ไม่ได้ถือว่าเป็นเรื่องผิดปกติ แต่ถ้าประจำเดือนไม่มาตั้งแต่ 3 รอบเดือนขึ้นไปแล้วเนี่ย ถึงจะถือว่าเป็นอาการผิดปกติต้องมาพบหมอสูตินรีเวชครับ อันที่ 3 สามารถทานยาแก้ปวดประจำเดือนได้ แบบปลอดภัยและมีประสิทธิภาพ แนะนำให้ปฏิบัติดังนี้นะครับ อันที่ 1 ก็คือ ให้กินก่อนที่จะ มีประจำเดือนมา
หมายถึงครั้งต่อๆไปใช่ไหมครับ
ใช่รวมถึงครั้งนี้ด้วย ถ้าสมมุติว่าคุณนะ
อืม ถ้าเรามีอาการแล้ว
สามารถ มีอาการรู้ก่อนได้ว่าเนี่ยตัวเองจะเป็นประจำเดือนแล้ว เขาบางคนอาจจะมีอาการหน่วงท้องน้อย ปวดหัว คัดตึงเต้านม แล้วก็ขาบวมๆ พวกนี้ก็เป็นตัวสัญญาณแสดงว่าเอ้ยประจำเดือนจะมาแล้ว ก็ให้กินก่อนที่จะเป็นเมนสักวันหนึ่งอะครับ
ครับ
กินแบบ 1 เม็ด 3 เวลา
อื
แล้วก็กินไปจนปวดประจำเดือนลดลงแล้วก็ค่อยหยุดได้
ม ครับแล้วช่วงอายุครับคุณหมอเด็กหญิงเนี่ยจะเป็นประจำเดือนช่วงอายุประมาณเท่าไรครับ
นะ 9 ถึง 14 ปีครับ
อ๋อ 9ขวบก็มีโอกาสที่จะเป็นได้แล้วเนาะ
ใช่ ก็มีโอกาสเป็นประจำเดือนได้แล้ว
ครับ เพราะฉะนั้นก็อาจจะเป็นเรื่องสำคัญเนาะที่ผู้ปกครองต้องให้ความรู้เด็กก่อนเนาะ
ใช่ ครับ อันที่ 2 ก็คือ ให้ทานยาหลังทานอาหารแล้วก็ดื่มน้ำเยอะๆ เพื่อลดผลข้างเคียงที่อาจจะเกิดขึ้นได้ เนาะมันอาจจะมีกัดกระเพาะได้ แต่เรากินข้าวเยอะๆแล้ว ดื่มน้ำเยอะๆแล้วนะ พวกนี้มันก็ช่วยลดผลข้างเคียงที่กระเพาะอาหารแล้วก็ที่ไตได้ด้วย อันที่ 3 นะครับ ก็ถ้าไม่ได้มีโรคประจำตัว บางชนิด เช่นโรคหลอดเลือดหัวใจ เช่นโรคแผลในกระเพาะอาหาร ก็สามารถทานยาแก้ปวดประจำเดือนได้อย่างปลอดภัยและมีประสิทธิภาพ ไม่ได้น่ากังวลอะไร ผลข้างเคียงน้อยมากๆ และอันที่ 4 ก็คือ ถ้าปฏิบัติตามคำแนะนำข้อ 1 2 3 แล้ว ปรากฏว่าปวดประจำเดือนยังไม่ดีขึ้น ให้ลองมาพบหมอสูตินรีเวชนะครับ อาจจะมีโรคบางอย่างที่ซ่อนอยู่ได้